มาเป็นตาหน่ายแท้ละ เบิดเรื่องมาม่าละเอาดึงหมามามาม่าวันนี้แหม โอ้ย หมู่เจ้าขา สวัสดีค่ะ พบกับน้องสมหญิงผู้รายงานข่าวนะคะ ข่าวตะมุตะมิ <laughs> นะ โอ้ย นะคะ เบิดแนวดราม่า หมู่เจ้าขา นะฮะ ดราม่าฮอดหมาบัดทีนี้ เอฟซีแนวใดบัดนี้ หมาเพิ่นก็ออกมาชี้แจงแล้วว่าอยู่พุ้นน่ะ อยู่บ้านหินเหล็กไฟน่ะก็มีผู้ดูแลอยู่ค่ะ เพิ่นเขาบ่ได้ปล่อยดอก เพิ่นก็ออกมาเว้าอยู่นะคะ คุณโกกินะ น้องสาวผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เพิ่นก็มาเว้าอยู่ นะฮะ มันเบิดแนวเว้าแนวว่าปานนั้นบ่ ว่างหลายปานนั้นหมู่เจ้าขา นะฮะ โอ้ย นะฮะ เป็นหยังนะ ว่างคักว่างแน่ คือว่าไปหาเก็บเห็ดพุ้นน่ะ นะคะ <laughs> นะ ฝากไว้เนี่ยนะคะ หมาอยู่พุ้นเพิ่นก็มีผู้ดูแลอยู่ เดี๋ยวเพิ่นก็สิไปรับมาเลี้ยงที่อุดรนะคะ บ่ต้องห่วงเพิ่นดอกนะคะ เพิ่นมีคนดูแลอยู่ อยู่พุ้นก็มีผู้ดูแลค่ะ เพิ่นบ่ได้ปล่อยถิ่มปล่อยทุมดอกเด้อ เข้าใจไว้ด้วยนะคะ